สวัสดีครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมมายืนอยู่ที่หอคอยแหลมๆที่เมืองฮัดเดอร์ฟิลด์ประเทศอังกฤษนะครับ เมืองฮัดเดอร์ฟิลด์ town ในช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่ะสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับที่นี่ ส่วนที่เมืองไทยก็ห้าทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ ห่างกันเจ็ดชั่วโมงนะครับอตอนนี้ผมอยู่ที่หอคอยตรงนี้ครับซ้ายมือก็จะเป็น Huddersfield University นะครับ มหาวิทยาลัย University นะครับ บรรยากาศเนี่ยครับ University ครับ ของเมืองฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ ก็เปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ผมไม่มั่นใจว่าถึงปริญญาเอกไหมนะครับ นี่ครับ อ่าท่ามกลางอุณหภูมิตัวนี้ เก้า แปด องศา แปด องศานะครับ แปด องศาที่ฮัดเดอร์ฟิลด์อ่าก็จะมีนักศึกษาเรียนที่นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวอุณหภูมิ แปด องศาครับ หนาวเย็นมาก ส่วนที่เมืองไทยผมดูอุณหภูมิก็เริ่มจะเย็นนิดๆนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ส่วนที่นี่ แปด องศา ถือว่าต่างกันเยอะมากครับ เดี๋ยวผมกำลังข้ามไฟแดงก่อนนะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับนักศึกษาที่เมืองฮัดเดอร์ฟิลด์หลายคนนะครับส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีทั้งมาจากทั่วโลกครับ มาจากทั่วโลกเนี่ยครับ University of Huddersfield นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ป้ายนี้น่าจะเป็นป้ายที่ได้รับรางวัล The Awards Award Winner University of the Year ก็น่าจะแปลว่าธนาคารไม่ใช่ธนาคารสิ ผมก็ติดปากธนาคารนะครับ มหาวิทยาลัยแห่งปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของเมืองฮัดเดอร์ฟิลด์ของประเทศอังกฤษนะครับ จริงๆก็อยากมาเรียนนะครับ อยากมาเรียนเพื่อ สื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับ เมืองไทยเรา ตั้งแต่ประถมยันปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก หลายคนจบ ยังสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ เนี่ยมาเรียนที่นี่ก็อย่างน้อยก็ได้ พูดภาษาอังกฤษนะครับในอาคารเป็นมหาวิทยาลัย นะครับ ก็คงไม่ธรรมดาแล้วครับได้ Award Winner University of the Year นะครับปี สองพันสิบสาม อ่ะผมจะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับนี่ตรงกันข้ามมหาวิทยาลัยก็จะมี ถนนนะครับเข้าสู่ทาว เข้าสู่เมืองนะครับ ก็มีหลากหลายร้าน เราจะเห็นคนเดินไม่เยอะนะครับ เพราะ บรรยากาศที่นี่อากาศเย็นมากนะครับฤดู ใบไม้ร่วงนะครับนี่คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เราก็จะเห็นใบไม้ร่วงหล่นตามฤดูกาล บ้านเราก็คือฤดู หนาวกำลังจะเริ่มนะครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่า autumn นะครับใบไม้หล่นใบไม้ร่วงก็ fall นี่แหละครับ fall แปลว่าหล่นแปลว่าร่วงนะครับ แต่ที่นี่ก็จะใช้คำว่า autumn ที่ ยู เอส เอ อาจจะใช้คำว่า fall ก็ได้ครับก็แล้วแต่ที่จะเรียก อ่าอันนี้ผม ฟังมานะครับยังไม่ได้ศึกษาอย่างแน่ชัดหรอกครับผมก็ เราคงจะรอบรู้ทุกเรื่อง ก็คงไม่ไหวนะครับเนี่ยครับต้นไม้นะครับ ใบไม้ร่วงหมด หน้ามหาวิทยาลัย ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ ที่เมืองไทยตอนนี้ก็คงจะนอนหลับสลบสลายหมดแล้วครับ ส่วนผมก็เดินเลาะที่นี่ คือถ้าห้าโมงที่นี่ บ้านเราก็เที่ยงคืนนะครับบ้านเราก็เที่ยงคืน เนี่ยครับหอคอยผมจะเดินรอบๆเมืองนะครับ วันนี้มาเดินออกกำลังกาย ถ้าไม่ออกกำลังกายมันหนาว มือผมเย็นหมดแล้วครับมือผมเย็นแล้วเนี่ยมือเย็นครับ หดหมดแล้วครับแต่ผมจะเดินรอบนะครับ ถือว่า มาแบบชิวๆไม่มา อะไรเลยมาเดินเลาะเดินเที่ยว เดินชมเมืองอย่างเดียว เอ๊ะแต่ก็ดูไกลเหมือนกันนะครับผมจะไปไหมเนี่ย อ่าอันนั้นก็จะจะอ้อมเมือง ออกนอกเท้าแล้วครับ งั้นผมขอเข้าเมืองดีกว่า ข้ามตรงนี้ดีกว่าครับเข้าเมืองเราจะได้เห็นเมืองนะครับอย่างน้อย ก็มาเห็นแล้วครับมหาวิทยาลัย ฮัดเดอร์ฟิลด์ Huddersfield University ตรงนี้ครับผมกลับมาอีกที่ที่เดิมนะครับ อ่าผมก็ไลฟ์สดไว้ เผื่อท่านใดที่ ตื่นมาดูตื่นมาชมนะครับ เดี๋ยวข้ามไฟแดงเนี่ยต้องรอ รูปคนเป็นสีเขียวก่อน นะครับถึงจะข้ามรถเยอะเหมือนกัน เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาที สี่โมงครึ่งตีง่ายๆครับสี่โมงครึ่งบ้านเราก็ห้าทุ่มครึ่ง นะครับหลายท่านก็อาจจะหลับจะนอนหลายท่านอาจยังไม่นอน อ่าไฟแดงที่นี่เยอะมากครับ จากนี่ไปถึงแยกอีกแยกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ไฟแดง นะครับ แต่เขาก็ข้ามผมก็ข้ามแล้วนะครับไม่มีรถ รถจะวิ่งฝั่งซ้ายมือ เหมือนบ้านเรานะครับรถวิ่งฝั่งซ้ายมือ นะครับ แต่ถ้าไปเมืองสปป.ลาว รถจะวิ่งฝั่งขวานะครับจะ คนละฝั่งกับเราผมข้ามเลยดีกว่าครับไม่มีรถครับไม่มีรถคงไม่รอ เยอะ นี่ครับ Welcome to Huddersfield แล้วนะครับ อ่า อ่าอันนี้ป้ายครับผังเมือง Huddersfield ครับ เนี่ยครับ Welcome to Huddersfield อ่า เดี๋ยวให้ดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย อ่า ฟรีกาซา ฟรีกาซาเออนึกว่าฉนวนกาซานะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าเคิร์กเลสนะครับเคิร์กเลส อ่าในโทรศัพท์มันขึ้นว่าเคิร์กเลส มันไม่ได้ขึ้นว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ นะครับ ก็น่าจะมีที่มาที่ไปนะครับเหมือนกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ กรุงเทพมหานครแต่ต่างประเทศเรียกบางกอก นะครับผมก็เทียบประมาณนี้แล้วก็แล้วกันนะครับ นะครับ เคิร์กเลสในโทรศัพท์มันขึ้นหน้าจอนี้นะครับเวลาเราค้นหาเมืองมันขึ้นจอห์นสมิธขึ้นเคิร์กเลสนะครับเวลาไปดูบอลเหมือนกัน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมอยู่จุดไหน You are here เจอแล้วครับนี่ไง ผมอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่ อ่าอยู่ที่นี่ ถ้าผมตรงไปนี่ ก็น่าจะเข้าในเมืองแล้วครับ อ่ามหาวิทยาลัยนี่ครับ University of Huddersfield อยู่นี่ครับเมื่อกี้ผมผมยืนอยู่จุดนี้ครับผมยืนอยู่จุดนี้อ่า เดินอยู่จุดนี้ก็เดินมานี่ ผมจะออกมานี่ครับ ผมจะอ้อม ผมจะเดินไปนี่เมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งมันไกลมากนะครับมันไกลมาก ก็เลยไม่ไปดีกว่า เออจริงๆถ้าผมเดินมานี่นะครับเดินมานี่ผมก็จะเข้ามานี่ได้เออ แต่ตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปในเมืองเลยนะครับเข้าไปตรงนี้ นะครับนี่เป็นภาพรวมเป็นผังเมืองฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับอืม อ่าก็จะเป็นเส้นรอบวงกลมอืม อ่า อ่ะโอเค ไปครับผมรู้แล้วว่าผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับไปดีกว่าครับ อ่านี่หอคอยครับ โอ้ตอนนี้มือ ตอนนี้มือผมเย็นมากครับมือเย็นมาก ก็อุณหภูมิแปดองศาครับแปดองศา อยู่เมืองไทยเราเนี่ยอุณหภูมิยังไม่เคยถึงแปดองศาเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าเมื่อกี้ผมอยู่จุดนั้นครับอยู่ตรง University นะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ อ่า ท่านไหนที่เข้ามา อ่าเป็นกำลังใจให้กันครับหนึ่งท่าน ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สด YouTube ครับไม่ค่อยได้ไลฟ์สด YouTube เลย นะครับเพราะว่าช่อง YouTube ผม เพิ่งจะมีผู้ติดตามได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับ ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับจริงๆช่วงหนึ่งก็ เขาให้เปิดสร้างรายได้นะครับผมได้ผู้ติดตามพันหนึ่ง คนชมไม่ต่ำกว่า สี่พัน ชั่วโมงในรอบปี ซึ่งผมก็เข้าเกณฑ์แล้วแหละนะครับก็เข้าเกณฑ์ไปแล้ว ก็เล่นสนุกสนุกครับอืมไม่ซีเรียสนะครับก็ พอดีก็ส่ง คือถ้าเราเข้าเกณฑ์เนี่ยทาง YouTube เขาก็จะส่ง เงื่อนไขต่างๆให้เรากรอกนะครับส่งให้เรากรอกข้อมูลพอกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ส่งเข้าไป นะครับผมส่งเข้าไปแล้ว แล้วสามวันไม่เกินนั้นนะครับ ทาง YouTube เขาก็ตอบกลับมาว่าเรา มีการละเมิดลิขสิทธิ์ นะครับอาจจะด้วยที่ เราเอาคลิปของที่เขามีอยู่แล้ว เรามาทำเรา มีอะไร ที่เป็นภาพ ที่เราไปเอาของ เอ่อที่เขามีอยู่แล้วนะครับเราเอามาทำ เราก็เลยกลายเป็นว่าเราไป โดนลิขสิทธิ์เขา เขาก็เลยบอกว่าให้เรา ยื่นอุทธรณ์ไปใหม่หรือ ให้เรารออะไรก็ว่าไป ให้เราส่งคลิปวิดีโอไปอีกคลิปนึง นะครับ ผม ไปลบคลิปที่มีคนเข้าไปดูประมาณเกือบ สองแสน วิว นะครับช่วงนั้นน่ะ คนติดตามขึ้นมาจากสามร้อยกว่าคนเป็นพันกว่าคนเลยนะครับ ผมทำเรื่องกีฬาวอลเลย์บอล นะครับทำเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็แป๊บเดียวคนมาติดตามซึ่งช่วงนั้นไทยแข่ง คัดโอลิมปิก ที่ฝรั่งเศสพอดีผมก็ไปเกาะกระแสด้วย พอทำไปสักพัก คนติดตามเยอะมากครับขึ้นมาหลักพัน ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะคนติดตามขึ้นมาเยอะ เนี่ยครับในเมืองก็จะมีคนมาเดินบ้างครับผมมือเย็นมากครับเดี๋ยวเปลี่ยนมือกัน คือใช้มือจับนะครับใช้มือจับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ไอ้ที่เขาเรียกว่า ขาตั้งอะขาตั้งกล้องนะครับอาจจะสั่นๆหน่อยนะ มือเย็นมาก อ่าเล่าต่อครับ ผมก็เลยไปลบคลิปนั้นออกแล้วหลังจากนั้นผมก็สร้างคลิปขึ้นมาใหม่ อ่านะครับแล้วก็ส่งยื่นอุทธรณ์เข้าไป แล้วไม่เกินสามวัน YouTube ก็ส่งมาบอกว่า อ่ายังไม่เข้าเกณฑ์อยู่ดีเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์วิดีโอที่คุณส่งเข้ามา อ่าไม่เข้าเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยบอกว่า คุณต้องรออีกเก้าสิบวัน ถึงจะสร้าง นะครับถึงจะยื่นอุทธรณ์เข้ามาใหม่ได้แล้วก็ไปลดจำนวนชั่วโมงลงจาก สี่พัน หกพัน ชั่วโมงครับช่วงนั้นมีผู้ติดตามผมตอนนี้เหลือพันชั่วโมงครับ ต้องมาเริ่มสตาร์ทใหม่ อันนี้เป็นเกณฑ์ของการสร้างรายได้ของ YouTube นะครับที่ ประสบมาด้วยตัวเอง ตรงนี้ก็จะเป็น town เนี่ยครับผมเดินเข้ามาในเมือง นะครับ เดินเข้ามาในเมืองนี่ King Gate นะครับเป็น ห้างสรรพสินค้าเล็กๆในเมืองฮัดเดอร์ฟิลด์ที่มีผู้คน มาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาซื้อสินค้า นะครับผมเดินมาจากฝั่งโน้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่านะครับ ก็ให้เห็นเมืองนะครับ นี่ใน YouTube ครับ ตอนนี้ได้ ไลฟ์สดไปแล้วสิบสามนาที ให้ชมในเมืองเท่านี้ก่อนนะครับ ให้ชมในเมืองเท่านี้ก่อน นะครับก็นี่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับนะตู้ เอ ที เอ็ม ก็ใช้บัตรเครดิตเดบิตกดเงินที่นี่ครับบัตรวีซ่าบัตรอะไรก็สามารถที่จะถอนได้ทั่วโลกนะครับถ้าขึ้นมาวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดแบบนี้นะครับ เบิกถอนเงินสดใช้จ่ายได้ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ห้างเนี่ยครับ King Gate ตอนนี้ปิดไปแล้วครับผู้คนก็ทยอยออกมา วันจันทร์ถึงวัน จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด ปิดไม่เป็นเวลาไม่ตรงกันนะครับในเมืองคนก็มาอยู่นะครับอ่ะแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดใน Facebook นะครับอ่ะ พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ มีความสุขในการหลับนอนนะครับ